สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกคนทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า เจอกันมื้อนี้ในวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับมื้อขึ้น สิบเอ็ด ค่ำเดือน แปด มาแจกแนวทางหวยลาวสวยๆคือเก่าจ้า ก่อนสิไปรับชมก็มาฟังคำเตือนก่อนเนาะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง บ่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด เด็กน้อยอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางก็สิมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ คันพร้อมแล้วก็ไปรับชมแนวทางสวยๆได้เลยจ้า จ้าก่อนจะไปรับชมแนวทางของมื้อนี้เนาะจ้า แอดก็พามาตรวจการบ้านจักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะจ้า มื้อวานนี้แนวทางแอดให้มัดรวมสามลาวเนาะจ้า โดยเน้นที่วิ่งรูดแปดแล้วก็รองเก้าเนาะจ้า โตจอนี่แอดก็ให้สองชุดเนาะจ้า ก็คือเจาะแปดแล้วก็เจาะเก้าเนาะจ้า ปรากฏว่าวิ่งรูดแปดตัวเน้นนี่ไปเข้าลาวสตาร์จ้า ส่วนตัวรองนี่เข้าลาวพัฒนาเต็มๆจ้า วิ่งรูดเก้ามาบนมาล่างเลยจ้า แล้วก็เจาะแตกนำจากเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ ส่วนลาวสามัคคีก็หลุดไปจ้า บ่ไกลเลยพี่น้อง บ่ไกลบ่ไกลลาวสามัคคีหลุดไปจ้า